อง ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดในเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา โดยศึกกุหลาบในครั้งนี้นะฮะเรดเดวิลนั้นโชว์ฟอร์มข่มลีดแบบมิดด้ามกันเลยทีเดียว โดยพวกเขาได้ประตูรวมทั้งสิ้น หก ประตู ก็จะมีจากทางสกอตแม็กโทมิเนสองประตูบรูโน่เฟอร์นันเดสสองประตู วิกเตอร์ลินเดเลิฟ และก็แดเนียลเจมส์ขณะที่ทีมเยือนได้ สอง ประตูจากทางเรียมคูเปอร์ กับทางสจวตดักลาสนั่นเองนะฮะ สำหรับ สาม คะแนนในแมตช์นี้ทำให้ทางแมนยูนั้นขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สาม มีทั้งหมด ยี่สิบหก แต้มตามหลังลิเวอร์พูลจากฝูง ห้า แต้มนะฮะ แต่แข่งอย่างน้อยกว่า หนึ่ง นัด โดยโซชาเปิดใจมาว่ามันสุดยอดมากเลยนะ และน่าอัศจรรย์ใจที่สุดตั้งแต่นาทีแรกที่เรามีแผนที่จะไล่ขยี้พวกเขา การพยายามเติมเกมบุกของเรานั้นทำงานได้ผลนะฮะ และแน่นอนว่าสกอตแม็กโทมิเนนั้นยิงไป สอง ประตูในช่วงเวลา สาม นาที ซึ่งเป็นการเริ่มต้นเกมที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยนะ เรามักถูกวิจารณ์ช่วงต้นเกม แต่นักเตะทุกคนก็มีการเตรียมความพร้อมมาอย่างดี เราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เรานั่งดูวิดีโอ และก็มองหาแนวทางที่เราจะทำลายพวกเขา สกอตเคยเล่นเป็นกองหน้าสมัยที่ยังเป็นเด็ก เขามีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่ง เขาสามารถเอาชนะการเล่นลูกอากาศได้ การเข้าเสียบสกัด แต่เขายังเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและความเร็ว เขามักจะวิ่งหาพื้นที่ซึ่งเราคาดหวังให้ทำแบบนั้นอยู่เสมอ และมันเป็นการทำงานที่ยอดเยี่ยมจากผู้เล่นทุกคนในการสร้างพื้นที่ที่จะจบสกอร์ได้เด็ดขาด บางครั้งผมต้องหยุดสกอตแม็กโทมิเนจากการพยายามเติมเกมบุกมากจนเกินไป เพราะเขามีธรรมชาติของการเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก แต่เมื่อเขามองพื้นที่ว่างตรงหน้าเขา แล้วทำไมต้องหยุดเขาให้ทำแบบนั้นด้วยล่ะ เขายังคอยทำหน้าที่เป็นแนวรับป้องกันแผงแบ็กโฟร์อีกด้วยนะ ลองนึกภาพตามก็แล้วกันหากมีแฟนบอล เจ็ดหมื่นห้าพัน คนอยู่ที่นี่ มันคงเต็มไปด้วยความสุข เพราะนี่คือหนึ่งในฟอร์มการเล่นนะฮะ ดีที่สุดแล้วของแมนยู ในการสู้กับทางลีดที่บ้านเรานั้น เราผ่านหนึ่งในสนามของซีซั่นนี้มาแล้ว อันดับในลีกไม่ใช่สิ่งที่เราพิจารณา เรามองไปที่การพัฒนาของทีม สภาพความฟิต เพราะเรารู้ว่าเรายังมีสภาพความฟิตที่ไม่เต็มที่ และผมเองก็คิดว่าสิ่งนั้น จะเห็นในช่วง สองถึงสาม เกมแรก แต่ตอนนี้เราเป็นทีมที่แข็งแกร่งและก็ฟิตสมบูรณ์เป็นอย่างมากเลยนะ โอ้โหนะครับผมนะโซชานะฮะดีใจจนพูดลิ้นไก่ชนกันสักขนาดนั้นนะฮะ ถือว่างานนี้ปลื้มปิติจริงๆ เอาโบนัสไปเลยไหมเด็กๆ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ ผีแดงเข้าฝักนะฮะทะยานอันดับที่สามเป็นที่เรียบร้อย ทำแหละสี่ประเด็นร้อนหลังเกมแมนยูหลอนลิดตาตั้งกันเลยทีเดียว เรามาดูประเด็นร้อนหลังเกมกันดีกว่านะฮะ หลังจากที่แมนยูนั้นโชว์เหนือใส่ลีดนะผม สงครามกุหลาบให้รู้สว่างว่าใครเป็นใครนะฮะ ก็จัดการกันไปถึง หกต่อสอง นี่ถือว่าไม่ธรรมดาจริง สกอร์โหดเหมือนโกรธใครมา ก็แข่งขันกันที่บ้านของเรานะฮะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะมีหัวข้ออะไรน่าสนใจกันบ้าง เริ่มจากนะผม หนึ่ง ความเด็ดขาดตัดสินเกม โดยเป็นเกมที่ทั้งแมนยูและก็ลีดส์ยูไนเต็ดนะฮะต่างแลกหมัดกันอย่างถึงพริกถึงขิงตั้งแต่นาทีแรกยันนาทีสุดท้ายของการแข่งขันที่ทางโอลด์แทรฟฟอร์ดจนแทบจะไม่น่าเชื่อมาว่าพวกเขาเนี่ยสามารถสร้างโอกาสยิงรวมกันทั้งสิ้น สี่สิบหก ครั้งก็คือแมนยู ยี่สิบหก ครั้งลีดส์ สิบเจ็ด ครั้งโดยฝั่งทีมเยือนที่แม้จะส่งบอลอันตรายสู่พื้นที่สุดท้ายจนมีโอกาสลุ้นหลายต่อหลายครั้งแต่พวกเขากลับยิงตรงกรอบเพียงแค่สามครั้งเท่านั้นแต่ที่ทางปีศาจแดงแปรเปลี่ยนเป็นการยิงเข้ากรอบนะฮะ สิบสี่ ครั้งเป็นทั้งหมด หก ประตู ต่อมาข้อที่สอง ประตูตั้งแต่ไก่โฮเช็ดโมเมนตัมของเกม โดยงานนี้สพงผมใหม่กับทางสกอตต์แม็กโทมิเนคนนี้สร้างสถิติและก็สร้างความเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ให้กับทางฟุตบอลอังกฤษนะฮะซึ่งเขาเป็นคนแรกที่ทำสองประตูตั้งแต่สามนาทีแรกของเกมเลยก็ว่าได้ทำให้ตลอดเวลาที่เหลือของแมนยูนั้นเล่นได้อย่างมั่นใจและก็ไร้ความกดดันจนจังหวะนะผมล็อกไปจะแทบทุกครั้งอาจเป็นส่วนสำคัญของการได้อีกสี่ประตูที่เหลือนอกจากความเด็ดขาดดังกล่าวนะฮะมิดฟิลด์ทีมชาติสกอตแลนด์เนี่ยมีส่วนในการเกมรุกของปีศาจแดงอย่างต่อเนื่องและทำได้อย่างน่าประทับใจทั้งการผ่านบอลสู่พื้นที่สุดท้ายรวมไปถึงการเคลื่อนที่ประสานงานร่วมกับเพื่อนร่วมทีม จะมาข้อที่สามนะฮะแบมฟอร์ดต้องยกระดับความเด็ดขาด โดยงานนี้น่าผิดหวังสำหรับทางแพทริกแบมฟอร์ดนะฮะที่ไม่อาจมีชื่อบนสกอร์บอร์ดในเกมนี้เมื่อเทียบกับโอกาสนับครั้งไม่ถ้วนที่เจ้าตัวสังหารพลาดเป้าครั้งแล้วครั้งเล่านะฮะจนน่าหงุดหงิดสำหรับทางสาวกยูงทองและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ความเฉียบคมของเจ้าตัวกลายเป็นจุดเปลี่ยนของเกมและทำให้พวกเขาพ่ายแพ้ไปในท้ายที่สุดนั่นเอง และประเด็นสุดท้ายข้อที่สี่นะฮะโซชาพลิกสถานการณ์ โดยงานนี้โซชาก็โชว์ให้เห็นเลยนะครับผมหลังจากที่สภาวะเก้าอี้ร้อนนะฮะเป็นเหตุให้เขาเนี่ย ตกรอบในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยโอเล่นั้นก็พาแมนยูนั้นทะยานสู่อันดับที่สามของตารางคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคว่ำลีดส์ยูไนเต็ดได้ในเกมนี้ตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูงเพียงห้าแต้มเท่านั้นโดยที่เรดเดวิลนั้นยังแข่งน้อยกว่าอยู่อีกหนึ่งนัด และนี่ก็เป็นการพูดถึงนะครับผมสี่ประเด็นร้อนหลังเกมนั่นเองที่แมนยูนั้นโชว์เหนือนะฮะตบลีดคว่ำเลยไปหกต่อสองไปอยู่อันดับที่สามของตารางคะแนนเป็นที่เรียบร้อยจ้า ยังไม่พอแค่นั้นยังตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ถึงห้าแต้มแค่นั้นเองครับงานนี้เดี๋ยวได้ลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับบรูโน่ควงแม็กโทมิเน่เบิ้ลแมนยูโคตรจะดุถล่มลีดครึ่งโหลแซงขึ้นที่สามเป็นที่เรียบร้อย โดยผีแดง Manchester United ของเราโชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดนะฮะหลังเปิดรังไล่ถล่มน้องใหม่ลีดส์ยูไนเต็ดแบบสนุกสุดมันไปหกต่อสองโดยเกมนี้สกอตต์แม็กโทมิเน่และก็บรูโน่เฟอร์นันเดสเหมาคนละสองประตูก่อนจะพาทีมเก็บสามแต้มสำคัญแซงขึ้นรั้งอันดับที่สามส่วนยุงทองนั้นก็แพ้เป็นเกมที่เจ็ดรั้งอันดับที่สี่เหมือนเดิมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยกันที่สงครามกุหลาบของทาง Manchester United ของเรานะครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนน้องใหม่อย่างลีดส์ยูไนเต็ดนับเป็นครั้งแรกในรอบ สิบหก ปีเลยก็ว่าได้นะครับโดยกันที่ทางโอเล่กันโซชานะฮะเกมนี้ส่งแดเนียลเจมส์ลงเป็นตัวจริงปั้นเกมร่วมกับทางบรูโน่เฟอร์นันเดสและก็มาคัสแรชฟอร์ดโดยมีอองโตนี่มาซิยานค้ำหน้าเป้าส่วนทัพยุงทองนั้นของมาเซโรเวียซ่ายังยึดขุมกำลังเดิมนะฮะเป็นหลังวางทีเด็ดอย่างราฟินยาโรดิโกโมเรโนและก็แพทริกแบมฟอร์ด โดยเคลียร์บอลมาแค่นาทีเศษแต่ผมแมนยูก็เป็นฝ่ายขึ้นนำไปหนึ่งต่อศูนย์อย่างรวดเร็วนะฮะแต่จังหวะตัดบอลได้ทางซ้ายของทางลูกชอบอลเข้ากลางมาให้กับทางบรูโน่เฟอร์เดสจ่ายใส่พานให้กับทางสกอตแม็กโทมิเน่วิ่งมาตะบันด้วยซ้ายแบบไม่จับบอลเลียดติดซ้ายเสียบมุมอย่างงดงามนะฮะ เกมรับของทางลีดนั้นยังตั้งตัวไม่ทันเหมือนเดิมนะผมสามที่ต่อมาก็มาเสียให้กับทางผีแดงอีกครั้งก็นำห่างไปเป็นสองต่อศูนย์โดยครั้งนี้ยุงทองทำเสียบอลก่อนจะโดนมาซิยานะฮะลากตัดเข้ากลางก่อนจะแทงทะลุคู่เซนเตอร์แบ็กของลีดให้กับทางสกอตแม็กโทมิเน่สอดขึ้นมาแต่งด้วยขวาเข้าซ้ายซัดเปี้ยงเดียวหนีมือเมริเย่เข้าไปนะฮะและก็เป็นประตูที่สองของแม็กโทมิเน่ในเกมนี้ที่มีลุ้นแฮตทริกนั่นเอง ลูกทีมของเบลซ่าเริ่มตั้งเกมได้นะผมในช่วงสิบนาทีเกือบจะได้ลุ้นตีไข่แตกแล้วหลังวานบิสก้าจ่ายเข้ากลางพลาดไปหน่อยโดนมาเตอุสคริช ตัดบอลก่อนจะออกบอลเร็วขึ้นหน้าให้กับทางแพทริกแบมฟอร์ดหลุดเข้าไปชว่าเจ้าตัวแปรบอลหลุดเสาออกไปอย่างน่าเสียดาย นาทีที่สิบเก้านะผมทัพยุงทองดีใจกันเกอร์นะฮะหลังแพทริกแบมฟอร์ดวอลเล่ด้วยซ้ายส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายไปแล้วทอผู้ตัดสินเป่าเป็นจังหวะล้ำหน้าไปซะก่อน แต่กลายเป็นว่าเจ้าถิ่นผีแดงมาได้ประตูที่สามนะผมนำห่างไปจากจังหวะที่ทางลุคไอริงแนวรับทีมเยือนสกัดบอลไปเข้าทางบรูโน่พอดิบพอดีซึ่งวิ่งมาอัดด้วยขวาพุ่งเสียผ่านมืออารันเมริเย่เข้าไปเลยนะผมทำให้แมนยูนั้นนำโด่งไปเป็นสามต่อศูนย์ และก็เป็นประตูที่แปดของจอมทัพชาวโปรตุเกสในฤดูกาลนี้กันด้วย ทีมเยือนยังพยายามอย่างหนักเพื่อหวังจะตีไข่แตกให้จงได้อย่างเร็วนะฮะนาทีที่ยี่สิบห้ามาติอุสคริตนั้นก็ครอสบอลทางด้านขวามาที่กลางประตูให้กับทางแพทริกแบมฟอร์ดเบียดทางบานวิสก้าอีกครั้ง ซึ่งเขาก็โขกบอลเหินคานออกไปพอดิบพอดี นาทีที่สามสิบสี่นะผมเควินฟิลิปนะฮะเปิดบอลเตะมุมมาที่สกอตแม็กโทมิเน่โขกบอลทิ้งไม่ดีนะฮะไปเข้าทางราฟินยาที่อยู่เสาไกลวอลเล่ไม่จับบอลพุ่งแรงแต่ก็ไปติดขาดาบิดเดคีอาพอดิบพอดีซึ่งเขาก็ออกมาสกัดได้นะฮะแม้แจ็คแฮนดิสันจะพยายามตามซ้ำดาบสองแต่โดนยกธงล้ำหน้าไปก่อนแล้วจ้าอิหนู และก็เป็นอีกครั้งเมื่อทีมเยือนทำไม่ได้นะฮะมาโดนเจ้าบ้านผีแดงแผงฤทธิ์อีกครั้งเม็ดที่สี่ก็ตามมาติดๆในช่วงนาทีที่สามสิบแปดนั้นจากลูกคอร์เนอร์ของลูกชอเปิดมาที่เสาแรกให้กับทางมักซิยานโขกเช็ดไปที่เสาไกลก่อนจะเป็นวิกเตอร์ลินเดเลิฟสอดมาซ้ำด้วยขวาไม่ถึงหกหลาเข้าประตูไป นาทีที่ สิบเอ็ดนะผมยุงทองมาตีไข่แตกได้สำเร็จบอลจากลูกเตะมุมของราฟินญานะฮะเปิดมาให้กับทางเรียมคูเปอร์เซนเตอร์แบ็กโขกหนีมือดาบิดเดคีอาชนโคนเสาไกลเข้าไปให้กับทีมเยือนไล่มาเป็นหนึ่งต่อสี่ ท้ายครึ่งแรกนะผมทางมาคัสแรชฟอร์ดนั้นก็ยังไม่พอนะฮะหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษแต่จังหวะด้วยขวานั้นก็ไปฉลับแนวรับลีดออกหลังไปอย่างน่าเสียดายและก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์สี่ต่อหนึ่งนี้ มาต่อกันที่ครึ่งหลังนะผมยุงทองเปลี่ยนสองคนรวดเลย ส่งปาสการสเตรัตแล้วก็เจมี่แช็คเครตันนะฮะลงมาเล่นแทนมาติอุสคริชแล้วก็เควินฟิลิป แค่สองนาทีแมนยูเกือบได้ลุ้นเม็ดที่ห้าหลังบรูโน่เฟอร์นันเดสผ่านบอลไปที่หน้ากรอบเขตโทษให้กับทางอองโทนี่มุสยานแต่บอลหลุดเข้าไปแต่ก็ดันยิงนะฮะหลุดกรอบออกไปอย่างน่าผิดหวัง จากนั้นอีกแค่นาทีเดียวนะผมก็มากลายมาเป็นแมนยูได้ประตูขึ้นนำจนได้นะครับผมไปห้าต่อหนึ่งจากการสกอตต์แม็กโทมิเนโชว์สเต็ปดึงบอลหลบแข้งยุงทองก่อนจะแทงบอลให้กับทางแดเนียลเจมส์ฉกบอลก่อนแนวรับยุงทองเข้าไปซัดบอลลอดขาเมริเย่นะครับแบบน่าเหลือเชื่อและได้สกอร์นี้ไปเป็นห้าต่อหนึ่งนั่นเอง เท่านั้นยังไม่พอนะผมช่วงเจ็ดสิบนาทีแอนโทนีเทเลอร์ผู้ตัดสินเป่าให้จุดโทษผีแดงอีกครั้งหลังทางมักซิยานโดนปาสการเซราดนะฮะเข้าฟาวในเขตโทษก่อนจะเป็นหน้าที่ของทางบรูโน่เฟอร์นันเดสซัดจุดโทษเข้าไปแบบไม่พลาดนะฮะแมนยูนำโด่งไปถึงหกต่อหนึ่งและเป็นประตูที่สองของเจ้าตัวในเกมเกมนี้ แต่ถ้าว่าแมนยูนั้นก็ผิดพลาดไปนิดหน่อยในช่วงหลังนะฮะกองหลังแบ็กโฟไม่ค่อยดิบค่อยดีสักเท่าไหร่นักทำให้ทางลีดไล่มาเป็นสองต่อหกนะฮะจากแดนหลังวางยาวมาให้กับทางราฟินญาจับบอลก่อนจะให้กับจวดดักราสตั้งป้อมปั่นบอลเสียบสามเหลี่ยมชิดที่ดาบิดเดคีอาบทสิทธิ์ป้องกัน ช่วงท้ายเกมแมนยูของเราเกือบได้ลุ้นประตูอีกครั้งในโอกาสยิงของเฟร็ดและก็เอลมาทดอร์เอสันคาวานี่ของเราที่ลงเป็นตัวสำรองนะฮะแต่บอลก็ยังไม่ผ่านมืออารันเมริเย่อยู่ดี จบเกมแมนยูเปิดบ้านไล่ถล่มลีดเละเทะขาดลอยไปหกต่อสองคว้าสามแต้มสำคัญพร้อมแซงขึ้นอันดับที่สามเหมือนทั้งหมดยี่สิบหกคะแนนตามหลังจากฝูงหงแดงไปห้าแต้มแต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดส่วนยุงทองรั้งอันดับที่สี่นะฮะเหมือนเดิมเหมือนทั้งหมดสิบเจ็ดคะแนนนั่นเองโอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะต้องยกเลย Man of the Match ในเกมนี้ยกให้สกอตต์แม็กโทมิเน่ก็แล้วกันนะฮะผู้เบิกสกอร์แรกให้กับทางแมนยูนั่นเองถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาจริงในช่วงแค่ไม่กี่นาทีนะฮะสุดยอดนะครับยกนิ้วโป้งให้ไปสิบโป้งไปเลย และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสร Manchester United ในช่วงเช้านะฮะขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณ